สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ จัดประชุมและเปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2564 พร้อมเน้นย้ำการป้องกันโรคโควิด-19 อย่างเข้มงวดค่ะ เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2563 เวลา 10 นาฬิกาค่ะ ณ ห้องสักกำแพงใหญ่ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ นายวัฒนาพุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2564 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ทั้ง 22 อำเภอ พร้อมด้วยนายสำรวยเกตกุล นายวิชัยตั้งคำเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน นายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า ตนได้กำชับให้ทุกอำเภอร่วมอำนวยความสะดวกการจราจร ควบคู่การป้องกันโรคโควิด-19 เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานต้องสวมหน้ากากอนามัย 100%พร้อมทำความเข้าใจให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยเพื่อความปลอดภัยจากโรคโควิด-19 ขณะที่ความปลอดภัยจากการใช้รถใช้ถนนต้องเข้มงวดดื่มไม่ขับ การสวมหมวกนิรภัย การขับรถเร็ว โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์และรถปิกอัพที่เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุมากที่สุดในแต่ละปีที่ผ่านมา จังหวัดศรีสะเกษจึงได้บูรณาการตั้งจุดตรวจหลักจำนวน 38 จุด จุดบริการ 22 จุด พร้อมด่านชุมชนต่างๆ เพื่อร่วมอำนวยความสะดวกการจราจร ควบคู่การป้องกันโรคโควิด-19 แก่ผู้คน 3 กลุ่มได้แก่ ผู้เดินทางกลับภูมิลำเนาเดิม นักท่องเที่ยว และผู้ที่เดินทางผ่านจังหวัดศรีสะเกษไปยังจังหวัดใกล้เคียง จึงขอให้เพิ่มความเข้มข้นทั้งมาตรการความปลอดภัย และการบังคับใช้กฎหมาย ควบคู่การเฝ้าระวังตรวจตาป้องปรามผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการก่อให้เกิดอุบัติเหตุทางถนน ในทุกหมู่บ้านชุมชนด้วย ขณะเดียวกันค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้กำชับทุกอำเภอ ห้ามชนไก่หรือจัดซ้อมไก่อย่างเด็ดขาดเพราะช่วงปีใหม่หรือช่วงที่มีผู้คนเดินทางมารวมกลุ่มกันเป็นจำนวนมาก อาจเสี่ยงต่อการแพร่กระจายของเชื้อโรคโควิด-19 ได้ง่าย ทุกอำเภอต้องบูรณาการผู้บริหารท้องถิ่นและฝ่ายท้องที่คุมเข้ม ทุกพื้นที่ห้ามจัดชนไก่หรือมีการซ้อมไก่เด็ดขาดค่ะ